วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ EVO นะครับทุกคนในที่สุดนะครับในที่สุดมันก็สามารถ EVO ได้แล้วนะครับสำหรับโงกุลนี่ครับ เอ้าทำไมผมกด EVO ไม่ได้ เดี๋ยว ตัดเมื่อกี้มันเหมือนจะ EVO ไม่ได้แต่ตอนนี้ EVO ได้แล้วครับเราจะ EVO กันเลยนะครับผมสำหรับโงกุลร่างซุปเปอร์ไซยา4นะครับจากเรื่อง Dragon Ball GT ไปเลย เอาไม่ขึ้นนะเกิดอาการบั๊กหรือเปล่ามันบั๊กหรือเปล่าตัวละครผมจะหายไหม เรามาดูกันนะครับคิดว่ามันน่าจะ EVO ได้ เอ๊ะ ทุกคนทำไมมัน EVO ไม่ได้ตัวละครมันยังไม่เอาไปใส่เหรอผมดูทรงแล้วเหมือนมันยังไม่ใส่นะทุกคน ไอฟุตมันฟิกเรียบร้อยไอฟิตมันฟุก <laughs> ไอฟุกมันฟิตแล้วไอฟุกมัน ไอฟุตมันฟิกแล้วนะครับสำหรับการ EVO โงกุลร่าง Alternative หรือว่าโงกุลร่าง Dragon Ball เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง ไปครับ EVO เอ้าผมต้องใช้ออฟมันน่ะแล้วออฟมันต้องหาจากไหนอ่ะโอเคและแล้วนะครับผมก็ได้ทำวิดีโอ1วิดีโอไปนะครับแล้วเราก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับออฟนะครับในการ EVO นะครับ EVO โงกุลร่าง Alternative นะครับนี่ฮะ ไปครับ ไปครับทุกคน EVO กันครับไป ได้มาแล้วครับผมสำหรับโงกุลร่างซุปเปอร์ไซย่า4ที่โอ้เมื่อประมาณปีที่แล้วได้นะครับที่มันจะเอาลงนะครับเป็น6ดาวนะครับตอนนี้ก็ สานฝันเป็นจริงสักทีไหนๆมึงก็มาแล้วนะขอดูซิว่ามึงจะเก่งขนาดไหนเชียวสำหรับโงกุลร่างนี้นะครับนี่ครับผม Alternative นี่ เนี่ย boost damage 15% นะครับผมสำหรับตัว Underworldly อะไรสักอย่างนะครับเนี่ยภาพวิโจมตี1ทีเป็นธาตุไฟยืนพื้นนะครับ damage อยู่ที่ 2,142 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 45 นะฮะ ใส่ไปเลยครับออร่ากระจอยหนึ่งอะไรเนี่ยออร่ามึงกระจ่อยหนึ่งมึงสู้ลูกไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหลูกอันนี้ยังร่างยังเยอะกว่าอีกโอ้อะไรวะโอเคเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหหางแข็งแข็งมากครับเดี๋ยวขออนุญาตลอง moon orb ไปดิเอา moon ใส่ไป เอาโกคู alternative ใส่ไป <laughs> จริงๆคือไม่น่าได้นะไม่น่าได้โอเคก็ damage ที่ 2,142 นะครับเดี๋ยวลองใส่ orb moon ไปด้วยดูซิว่ามันจะได้หรือไม่นะครับออร่าน้อยๆน้อยนิดนะครับนี่วู้ สุดยอดสำหรับใครที่ต้องการเขาเรียก Moon Token นะครับก็สามารถไปดูวิดีโอวิธีการได้ Moon Token ได้นะครับมา ดูกัน งงล่างนี้ เป็นธาตุไฟด้วยน่าจะเผาหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยวโอเคผมใส่ออฟไปด้วยนะฉะนั้นมันอาจจะเป็นร่างลิงหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นโอเคโอเคไม่เป็นไม่เป็นโอเคครับวางครับ แอนิเมชันมึง เป็นยังไงโอเคแอนิเมชันแบบนี้อ๋อยืนโอเค อ่ะโจมตีดิ เป็นยังไงครับโงกุล5วิโจมตี1ทีอ๋อพลังขึ้นเตา ครับไปครับ5อันนี้ผมจำได้นะว่าเขา rework หลายรอบมากนะครับกว่าจะได้ตัวละครนี้มานะครับ โอเค damage อยู่ที่ 2,463 ครับเป็นตัวละครไม่ใช่ ฮาเมฮาเมใช่เหรอ ฮาเมฮาเมใช่ครับโอเค 20,000 ระยะไม่เพิ่มนะครับ damage เพิ่ม 21,000 ก็โอ้โหอัพโคตรเยอะครับทุกคนโอ้ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นตัวอวยผมอัพ1ขั้นใช้ 20,000 damage เพิ่ม 21,000 ขั้นที่2ใช้เงิน 30,000 damage เพิ่ม 32,000 ขั้นที่3 damage เพิ่ม 42,000 นะครับ840ใช้เงิน 40,000 แล้วก็ Red Beam ครับทุกคนน่าจะเป็นฮาเมฮาเม5เพิ่มกี่เท่าก็ไม่รู้นะครับโอเค 50,000 damage เพิ่ม 53,000 นี่ครับ พลังขึ้นเต่าใช่ไหม นี่ไงจริงๆด้วย ฮาเมฮาเมโอเคโอเคโอเคมาครับ 60,000 damage เพิ่ม 64,260 แล้วก็ 70,000 damage เพิ่ม 74,970 แล้วก็ 80,000 damage เพิ่ม 85,680 แล้วก็ 90,000 damage เพิ่ม 96,000 โอ้โหอัพเยอะไปก็นั่นนะจริงอัพมาน้อยๆแล้วก็ใช้เงินเยอะๆไปก็จบนะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะทยอยอัพนะครับต่อมาครับ100,000นะครับผมแอนิเมชันจะเป็น Spirit Bomb นะครับโอ้ Spirit Ball โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่า Spirit Ball นั้นจะขนาดไหน ฮะนี่ครับใช้เงิน100,000นะครับระยะเพิ่ม35 damage เพิ่ม 107,100 Spirit Bomb มา เป็นโอ้โห เป็น Circle AV ครับมา โอ้โหแอนิเมชันแล้วปล่อยแบบไม่พักครับ โอ้ตีเร็วมากดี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 ต่อมาครับ100,000 damage เพิ่ม 107,100 แล้วก็ 120,000 damage เพิ่ม 130,000 แล้วกันครับกลมๆไป แล้วก็ขั้นที่12นะครับใช้เงิน 140,000นะครับ damage เพิ่ม 16,000 116,000แล้วก็นี่ครับหมัดมังกรอ๋อ หมัดมังกรใช้เงิน 160,000ครับระยะเพิ่ม36 damage เพิ่ม 182,000 Dragon Drive ครับ Dragon Drive เป็นการโจมตีแบบ เดี๋ยว มองไม่เห็น มังกร อ๋อเป็นมังกรพุ่งไปแค่นั้นนะแล้วก็เป็นบุ้มแค่นั้นนะโอ้โหอะไรวะ โอ้แค่นี้เองเหรอแล้วก็ขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 170,000 damage เพิ่ม 192,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคนไม่ตีแอร์นะขั้นสุดท้ายใช้เงิน 200,000 damage เพิ่ม 214,000 ครับจบครับผมทุกคนครับไม่มี skill นะครับผมเป็นตัวละครที่อัพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อัพไปเนี่ยกี่ขั้นวะเนี่ย น่าจะ16ขั้นนะ15ขั้นครับทุกคน15ขั้น damage อยู่ที่ 1,800,000 นะครับระยะอยู่ที่116นะครับ116แล้วก็5วิโจมตี1ทีนะครับขั้นสุดท้ายใช้หมัดมังกรนะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันว่า buff เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนผมคิดว่ามันคงไม่เก่ง โอ้เดี๋ยวนะไม่เก่งแบบมากๆหรอกนะฮะอนุญาตนะครับทุกคนเมื่อกี้มันในนี่ไปผมไม่รู้มันต้อง buff 2ขั้นหรือเปล่าแต่ขออนุญาต buff 2ขั้นละกันไปบุ๊คครับผมนี่ครับ damage อยู่ที่ 6,302,352 นะครับผมระยะอยู่ที่139โอเคตัวละครนี้ก็ เรียกได้ว่าถ้าถามผมนะครับว่าเก่งไหมนะครับไม่ได้เก่งไปกว่าตัวละครอื่นๆสักเท่าไหร่นะอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับจริงๆถ้าตัวละครนี้มันมาก่อนไอโกฮังหรือว่าไอเบบี้เนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้มันน่าจะเก่งมากๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนตัวละครนี้มันน่าจะต้องรอดูว่าถ้าผมใช้โปตาร่ากับ เบจิต้าร่างซุปเปอร์ไซย่า4มันจะกลายเป็นโกจิต้าหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะไม่ก็ได้มั้งนะครับผมทุกคนโอเคในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับตัวละครนี้ใครที่คิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันได้นะครับผมตัวละครหนึ่งนะครับผมใช้เงินแค่ไม่ใช่แค่สินะครับ <laughs> ใช้เงินอยู่ที่ 1,400,000 ครับทุกคนโอเคในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ